สวัสดีครับ ปัจจุบันคนรุ่นใหม่นะครับให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพใจของตนเอง ผ่านการรับบริการปรึกษากับแอปพลิเคชัน ooca มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะสะดวกทุกที่ทุกเวลา และก็ยังรักษาความลับความเป็นส่วนตัวสูงด้วยครับ ผมกอบุญ เกล้าตะกาญจน์ ผมเป็นนักจิตวิทยาประจำแอปพลิเคชัน ooca มาเป็นปีที่สามแล้วนะครับ ประสบการณ์รวมๆผมก็แปดปีแล้ว ผมจบจิตวิทยาการปรึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ปัญหาที่คนเข้ามาปรึกษาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพศสัมพันธ์ ปัญหาในการทำงาน รวมไปถึงเรื่องของความเครียดซึมเศร้าความวิตกกังวลด้วยครับ เวลาผมให้การปรึกษานั้น ผมจะเน้นในเรื่องของการเป็นพื้นที่รับฟัง เป็นพื้นที่ปลอดภัย เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะ express สิ่งต่างๆได้อย่างเต็มที่ครับ ขณะเดียวกันจะมีกระบวนการชวนสำรวจตรวจสอบชวนคิด เพื่อปรับเปลี่ยนความคิดทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีขึ้น เพื่อลดความไม่พอใจ ลดความไม่สบายใจ ลดความวิตกกังวล เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย เกิดความสบายใจ เกิดความสุขมากยิ่งขึ้น และสามารถบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่ท่านต้องการได้มากยิ่งขึ้น และก็มีวิธีปฏิบัติดีๆ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ ทำให้ปัญหานั้นคลี่คลายลง นอกจากนั้นแล้วนะครับ ผมยังมีการติดตามผลเพื่อให้มั่นใจจริงๆว่าท่านสบายใจและมีความสุขจากการปรึกษา และพบกับกอบุญ เกล้าตะกาญจน์ในแอปพลิเคชัน ooca สำหรับวันนี้สวัสดีครับ